แต่เป็นศีรษะที่เส้นผมเกรียนเหมือนทหารโบราณ ดวงตาแดงก่ำราวกับสีเลือด ที่ตกลงมาตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงใกล้ปีใหม่ ขณะที่ผมขับรถพาแฟนสาว ไปหาทานอาหารมื้อเย็นรับประทานกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่เป็นถนนชนบท เราจึงเลือกขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกัน เพราะความสะดวก และเส้นทางก็ไม่เปลี่ยว ถือว่ายังปลอดภัยอยู่ โดยเรื่องประหลาดนั้นเกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้เองครับ เริ่มต้นในวันนั้น ผมได้ขับรถพาแอน แฟนสาวของผมไปโดยไม่มีจุดหมาย ตั้งใจว่าเจอร้านอาหารอะไรริมทางที่น่าอร่อย ก็จะแวะเข้าไปเลย แต่บังเอิญว่าขณะขับรถไปนั้น สายตาของเราไปเห็นป้ายบอกทางที่น่าสนใจ บอกทางไปเป็นระยะ ซึ่งเป็นอาหารที่แอนชอบ ก็คือผัดไทย ป้ายไปสิ้นสุดจุดหนึ่ง ผมเห็นป้ายบอกทางไปร้านอาหารกึ่งรีสอร์ท ซึ่งต้องเลี้ยวเข้าไปในซอย เลียบคลองเล็กๆอีกทีหนึ่ง แอนเห็นอย่างนั้นก็ท้วงอยู่ว่า หาอะไรง่ายๆ ใกล้ๆก็ได้นะ แต่ด้วยความที่ผมเห็นว่าเป็นอาหารโปรดของแฟน ก็เลยตัดสินใจขับรถเข้าไปเรื่อยๆ จากจุดนั้นเข้าไปค่อนข้างลึก จนเกือบสุดทางที่เป็นทางโค้งวกไปอีกเส้นทางหนึ่ง จึงเห็นป้ายร้านอาหารดังกล่าวอยู่ขวามือ แต่เมื่อเลี้ยวเข้าไป กลับพบว่าเป็นร้านเก่าๆ บรรยากาศไม่ได้สวยเหมือนตามที่ป้ายแจ้ง แถมยังไม่เจอผัดไทยเมนูโปรดของแอน ด้วยความที่ขับเข้าไปค่อนข้างลึก ตอนจะกลับออกมาเพื่อตั้งหลักหาร้านอาหารกันใหม่ แอนเลยบอกว่า ลองกลับไปอีกทางกันไหม แต่คนละฝั่งคลองเอง ใจผมตอนนั้นก็นึกว่าดีเหมือนกัน เผื่อว่าอีกฝั่งจะมีร้านอาหารแปลกๆดีๆ แต่โดยไม่คาดคิดเลยว่า เส้นทางนั้นจะพาเราหลงทางไปได้ เพราะขณะขับรถไปเรื่อยๆ เส้นทางกลับดูยาวไกลกว่าช่วงที่เราเลี้ยวรถเข้ามาจากถนนใหญ่ คือยิ่งขับไปก็ยิ่งไกล มันเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุดของเส้นทาง จนต้องหันไปถามแอนด้วยความไม่มั่นใจเลยว่า เราจะเอายังไงกันดีต่อ ผมมองผ่านกระจกมองหลัง ตอนนั้นผมเริ่มผิดสังเกต และดูเหมือนแอนจะรู้สึกเหมือนกัน เพราะว่าหน้าของเธอเริ่มซีดๆยิ่งมองไปอีกฝั่งคลองเล็กๆมันก็เหมือนเป็นภาพที่ไม่คุ้นตาเหมือนตอนขับรถเข้ามา หนักกว่านั้นก็คือ มีกองอิฐโบราณเหมือนศิลาแลงสมัยก่อน วางเรียงกันเป็นกำแพงดิน ขนาบข้างไปกับลำคลอง ชวนขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ไอ้อิฐแดงๆนี่ตอนขับมาฝั่งโน้นมันไม่มีนี่นา ทำไมตอนนี้มันมีเต็มไปหมด แอนพูดขึ้นลอยๆ เสียงของแอนเริ่มสั่นจนผมสังเกตได้ ก็เลยคว้าข้อมือแอนมาโอบเอวผมเอาไว้ อย่างน้อยก็เตือนสติให้รู้ว่า เรามากันสองคน ตอนนั้นมือของแอนเย็นมาก รู้เลยว่าแอนอยู่ในความกลัวไม่ต่างกัน ผมเองก็บิดมอเตอร์ไซค์ต่อไป แต่ยิ่งขับก็ยิ่งไกล ยิ่งไกลคำ ยิ่งวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ใจก็คิดว่าจะเอายังไงกันดี จะไปต่อ หรือว่าตัดสินใจเลี้ยวกลับทางเดิม แล้วไปตั้งต้นที่ร้านอาหารร้านเดิม แล้วกลับเส้นทางเก่า แต่ด้วยความที่มาไกลขนาดนี้ มันก็น่าจะทะลุออกถนนใหญ่ได้แล้ว เราสองคนเลยตัดสินใจขับตรงไปก่อน แม้จะต้องตกอยู่ในความกลัวทั้งคู่ก็ตามในตอนนั้น หลังจากตัดสินใจขับรถต่อไปเรื่อยๆ สักพักฟ้าก็เริ่มมืด แถมยังมีหมอกมีควันขาวๆ ฟุ้งๆ ชวนวังเวงจนขนลุกขนพองขึ้นมาได้อีก ยิ่งมองไปอีกฝั่ง ก็เห็นอิฐโบราณ มันยิ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนหลงยุคไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ก็ยังใจดีสู้เสือ ขับรถกันต่อไป สักพักหนึ่ง ผมได้ยินเสียงดังตุบ มันดังเหมือนวัตถุอะไรบางอย่างตกลงบนถนน ไฟตามเส้นทางนั้นก็พอมี แต่ก็สลัวมาก เสาไฟตั้งห่างๆกัน จนแทบมองไม่เห็นทาง ดีว่าแสงไฟจากหน้ารถยังพอจะสว่าง แต่สิ่งที่เห็นมันก็ทำเอาผมแทบช็อก ถึงกับต้องร้องเฮ้ยออกมาเสียงดัง แฟนผมระล่ำระทักถามว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงของแอนสั่นกว่าเดิม ตัวก็สั่นจนผมรู้สึก ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ผมเห็นอะไร ขณะที่ผมบิดรถเร็วกว่าเดิม เพื่อขับผ่านจุดนั้นไปให้ได้ เพราะสิ่งที่กีดขวางอยู่ ไม่ใช่ลูกมะพร้าว หรือผลไม้ชนิดไหนที่ตกลงมาจากต้นไม้ข้างทางได้ แต่เป็นศีรษะที่เส้นผมเกรียนเหมือนทหารโบราณ ดวงตาแดงก่ำราวกับสีเลือด ที่ตกลงมาตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ผมนึกบทสวดอะไรได้ก็ท่องๆวนไป แล้วขับรถต่อไป ใจคิดว่าต้องไปให้พ้นจากถนนสายนี้ให้ได้ เพื่อไปโผล่ถนนใหญ่ให้เร็วที่สุด ผมบิดเร็วสุดเท่าที่เคยบิดรถมอเตอร์ไซค์มา พร้อมกับบอกแฟนผมว่า ให้เกาะเอวผมไว้แน่นๆ เจออะไรก็ไม่ต้องลองทัก แต่ถึงขนาดนั้น เราสองคนยังแทบลืมหายใจ เมื่อจู่ๆเสียงสุนัขเจ้ากรรม ก็พากันเห่าหอนรับกันมาเป็นทอดๆทำให้บรรยากาศมันวังเวงหนักขึ้นไปอีก หลังเสียงหมาหอน คงไม่ต้องบอกว่าผมบิดเร็วแรงแค่ไหน แม้จะพยายามควบคุมสติแล้ว แต่ผมก็ต้องยอมรับ ว่าผมใจแกว่งมาก รถที่ฝ่าลมเย็นๆช่วงต้นปี ที่สองข้างทางมีแต่ป่าหญ้ารกทึบ ยิ่งทำให้หนาวเยือกอย่างบอกไม่ถูก ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงแฟนตะโกนร้องเสียงดัง ด้วยความหวาดกลัวว่า นนท์ ทหารที่ไหนวิ่งไล่หลังเรามาไม่รู้ มีมีดดาบด้วย ผมปลอบแฟนว่าให้หลับตา แล้วกอดเอวผมไว้แน่นๆ จากนั้นผมก็ขับรถให้เร็วที่สุด ถ้ายังไม่เจอถนนใหญ่ ก็ขอให้เจอบ้านคนสักหลัง ให้ได้เข้าไปจอดพักถามทางกันก่อน ส่วนผมเอง แอบมองกระจกมองข้าง ก็เห็นเป็นภาพทหารโบราณ นุ่งโจงกระเบนสีแดง วิ่งตามหลังมาจริงๆ แบบนี้ ถ้าเบรกก็ตาย บิดไปจะเจออะไรก็ต้องยอม ยังถือว่าเป็นความโชคดี ที่มีแสงไฟจากบ้านหลังหนึ่ง ที่อยู่ข้างทางด้านหน้า ผมตัดสินใจเลี้ยวเข้าไป ด้วยความมั่นใจว่า ต้องเจอใครที่พอจะช่วยหาทางออกให้เราได้แน่ จากถนนลึกลับสายนี้ ที่น่าแปลกก็คือ พอจอดรถ ภาพทหารโบราณที่วิ่งตามหลังมาก็หายไป ก่อนที่ประตูบ้านจะเปิดออกมา ทำเอาผมกับแฟนถึงกับถอยหลังไปหลายก้าว นึกว่าจะหนีเสือป่าจระเข้ก็งานนี้ ผมร้องตะโกนออกมาว่าผีหลอก เตรียมจับมือกับแฟนกำลังจะวิ่งหนี เพราะภาพตรงหน้าที่ผมเห็นก็คือ ลุงแก่ๆ ผมขาวโพลน นุ่งโสร่งเหมือนพม่า รอยสักเต็มตัวไปหมด แต่ผมกับแฟนก็ยังไม่ทันวิ่ง ลุงคนนั้นก็คว้ามือผมเอาไว้ก่อน แล้วก็บอกกับผมว่า ให้ใจเย็นๆ ยืนยันว่าแกไม่ใช่ผี เมื่อเริ่มมั่นใจ ผมได้เล่าเรื่องราวที่เจอให้กับแกฟัง แกบอกว่าเส้นทางนี้เป็นทางลัด โชคดีแล้วที่ผมกับแฟนได้มาเจอแก เพราะขับตรงเข้าไปเรื่อยๆ นอกจากจะเจอทางตันแล้ว ที่ทางแถวนี้ ยังเคยเป็นที่ฝังศพทหารโบราณมาก่อน แถบนี้เป็นเส้นเลียบคูเมือง ไม่ใช่ทางย้อนกลับอย่างที่ผมกับแฟนบอก ลุงแกเป็นคนแถวนี้ มืดหน่อย ไม่จำเป็นยังไม่กล้าออกไปไหนกันเลย สรุปว่าในคืนนั้น ลุงแกเลยจัดที่หลับที่นอนให้ แกว่าพรุ่งนี้ค่อยกลับ ด้วยความกลัวและอ่อนเพลีย เราต่างหลับกันยาวไปจนถึงรุ่งเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น หลังขอบคุณลุงที่ช่วยเหลือไว้เรียบร้อยแล้ว เราต่างรีบออกเดินทางกลับบ้าน ผ่านเส้นทางที่เมื่อค่ำคืนก่อน เราพบเจอเรื่องราวสุดหลอนมาตลอดทาง และแม้ขับผ่านในช่วงเวลากลางวัน ก็น่าแปลกที่ยังรู้สึกถึงความเงียบสงัด และเย็นเยือกอย่างประหลาด ผมกับแฟนขับย้อนกลับมาตามเส้นทางเดิม จนถึงแยกที่ตรงไปเป็นร้านอาหาร ที่ทำให้เราจอดนิ่งๆกันอยู่สักพัก เพื่อดูว่าเราหลงทางกันมาได้อย่างไร จุดเริ่มต้นที่เริ่มพลัดหลง ผมมองย้อนไปแบบงงๆ เพราะจุดนั้นกลายเป็นทางสามแพร่ง ที่หากเลี้ยวซ้ายมือ มันก็คือทางคู่ขนานของลำคลอง ที่เราสามารถย้อนกลับไปสู่ถนนใหญ่ได้โดยง่าย แต่หากตรงไป มันก็คือทางตันที่รกร้าง แทบไม่มีบ้านเรือนผู้คน รอดมาได้ ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วจริงๆ